ม้งและกะเหรี่ยงเป็นชาวเขาที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่แม่โถ ยึดอาชีพปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย ต้องต่อสู้กับความยากลำบากเรื่อยมา จนกระทั่งปี 2539 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริให้ตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่โถขึ้น เพื่อเน้นส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาอาชีพ มีการส่งเสริมให้ปลูกพืชเศรษฐกิจเช่น สวรสกับพลับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ร่วมสนองพระราชดำริ โดยการสนับสนุนสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงแม่โถจำกัด กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สร้างอาคารอเนกประสงค์และโรงเรือนพลาสติกให้กับชาวไทยภูเขาได้ใช้ประโยชน์ ซึ่งก็สามารถยกระดับความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาให้ดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน